สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองบางหลวง
หลวง
เดี๋ยวเราจะมากินลูกชิ้นทอดเป็นอาหารเช้ากันค่ะไป
อ้าวใครลืมร่มเอ่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
โนอาเกี๊ยวค่ะ
จ้า
เกี๊ยวร้านคุณป้าน่ากินมากๆ
จริงเหรอ
ถ้าใครแวะมานะคะ ต้องมาอุดหนุนร้านลูกชิ้นทอดของคุณป้านะคะ
คนคุณป้าที่สวยที่สุดในคลองบาง
คุณป้าชื่อว่าอะไร
ป้าติ๊กค่
หลวง
ป้าติ๊กอุป้าที่สวยที่สุดในคลองบางหลวง
ะ จ้า
หนูเอา
ลงให้สวยนะลูก
เกี๊ยวทอดสองชิ้นค่ะ ยังสวยอยู่เลย
ค่ะ ไปครัวพี่พี่มิ้นเหรอ
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะ ที่นี่คือเขามีแบบเป็นตลาดน้ำแล้วก็ตลาดบกตรงนี้เหรอคะคุณว่า
ตลาดบกลูกตลาดบก
อ๋อไม่มีน้ำแล้วเขารอ
ไม่มีน้ำมีน้ำต้องลงเรือลูกลงเรือ
อ๋อเรือแล้วเราไปเจออะไรเหรอ่
ใช
คะคุณป้า
ก็ไปเที่ยวตามวัดไปไหว้พระไป
อ๋อ
ตรงบ้านศิลปินนี่อยู่ตรงไหน
หนูเข้าไปเลยค่ะ
เดินเข้าไปทางนู้น
จ้าจ้า
อ๋อ คือถ้าใครจะมาขึ้นเรือเนี่ย ก็เหมือนจะพานักท่องเที่ยวไปไหว้พระ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตลาดเนี่ยก็เดินเข้าไปตรงทางบกได้ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกัน
เอาน้ำจิ้มไหนคะ
หนูเอาผสมค่ะ
จ้า
เท่าไหร่คะสองไม้
สี่สิบค่ะน่ากินมากนะคะ
โอ้น่ากินมากอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองชิม
อร่อยก็แวะมาอีกนะลูก
ได้เลยค่ะ
<laughs>
โหดู เดี๋ยวรับเงินทอนก่อนนะคะ อู้น้ำจิ้มรสเด็ด
โอเคค่ะ
อื
ว้า
ม
ว กรอบสุด
อืม อืม อืม
ๆอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ถ้าใครมาที่นี่อย่าลืมมาไว้อุดหนุนลูกชิ้นป้าติ๊กนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ